เอาดวงนี้ดูแล้ว มีอะไร น่าสนใจบ้าง สี่ศูนย์สามเก้าห้าศูนย์ <laughs> เก่ง ใช่ แค่สองแถวบนก็มังกรเหินฟ้า เพราะว่าขานเป็นไม้บวก เห็นไหมแล้วก็เจอทองบวก แล้วก็เจอดินบวก คือจอ ก็มังกรเหินฟ้า
วิ่งมาที่สินค้าด้วยไหมคะ
คือวอกเหรอ วิ่งมาสินค้าเพื่อเกิดอะไรขึ้นเหรอ อ้าวพูดให้ก็ได้นี่ไอ้สี่เจ็ดกับสองแปดนี่ล็อกล็อกแน่นเหตุผลเพราะว่าปกติจอมันล็อกอยู่กับเถาะเป็นไฟ แล้วข้างหน้ามันก็เฮินเป็นทองบวกกับทองลบ ก็เลยล็อกกันแน่น แปลว่าเห็นไหมว่าไฟเม็ดนี้มันอาชีพกับรายได้มันจะล็อกกันแน่นอยู่แล้วสำหรับไฟเม็ดนี้ สามเก้าก็ล็อกกับสองแปดแต่เป็นการล็อกแบบตัวเลขศัตรู คือสองแปด เป็นศัตรูกับสามเก้าแต่ล็อกแน่นกันล็อกหน้าล็อกหลังล็อกแน่น คนนี้จะเหมือนโจทย์เมื่อกี้นี้ที่บอกว่าญาติโยมมันเนี่ย สามกับสี่ทำลายห้ากับหก แต่พอห้ากับหกมันมั่นคงมากมีเทวดาล็อกเป็นตลาดเมืองนอกก็เลยกลายไปว่าญาติโยมมันกับกงสีมันต้องเกาะตรงนี้เป็นชายคาคือเกาะแบบ เหมือนคนนี้เลยหรือเปล่า สี่เจ็ดนี่แหละล็อกไอ้ตัวนี้เกาะตัวนี้เพราะตรงนี้คนคนนี้ก็สร้างความร่ำรวยมหาศาลด้วย ดวงแบบนี้ต้องใช้คำว่าขี้ข้ากงสีเขียนลงไปเลยเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟัง ขี้ข้ากงสีจำที่คุณตามที่คุณเข้าใจมันส่วนใหญ่แปลว่าอะไรบ้างเออไหนลองอธิบายมาซิคำว่าขี้ข้ากงสี คำว่าขี้ข้ากงสีแปลว่าอะไร
คือทำทำลาย
ต้องแปลคำว่ากงสีก่อน กงสีแปลว่าธุรกิจที่มีญาติโยมเจือปน เช่นพี่น้องสามคนหรือพี่น้องบุกญาติมาเปิดบริษัทก็เรียกกงสีทันทีเพราะว่าญาติทั้งนั้น แต่ถ้าว่าสามคนเป็นเพื่อนกันมาเปิดบริษัทไม่เรียกกงสี แต่ถ้าเพื่อนมีป้าคนหนึ่งของเพื่อนคนหนึ่งเข้ามาขอเอี่ยวด้วยปั๊บเรียกกงสีเลยนะเพราะมันมีป้าเข้ามายุ่งเกี่ยวก็เลยกลายเป็นกงสีทั้งที่ตอนแรกมันเป็นสามหนุ่มที่ไม่ที่แค่เป็นเพื่อนกันเฉยๆมาเปิดไม่เรียกกงสีแต่พอมีป้ามาร่วมหนึ่งคนเรียกกงสีเลย เข้าใจเพราะมีญาติโยมเข้าไปเกี่ยวแล้ว เหมือนกันคนนี้เป็นขี้ข้ากงสีแปลว่าไฟตรงนี้ไฟคนนี้นะไฟหนุ่มคนนี้มันต้องพึ่งจอนี้เป็นตัวหลัก จอนี้แหละคือที่ตั้งของกงสีคือกิจการธุรกิจที่มีญาติโยมเกี่ยวพัน ทำไมต้องใช้คำว่าขี้ข้าเล่าเอออธิบายซิ ขานเถาะเถาะนี้ ที่เทวดาช่วยอุ้มไว้เนี่ยฟ้องว่าคนนี้เห็นไหมโดยเฉพาะไอ้สี่สิบกับสามสิบเก้านี่มันอยู่ติดกันอยู่แล้ว แปลว่าคนคนนี้ชีวิตประจำวันมันผูกกับตลาดเมืองนอก สี่สิบมันไป มัดแน่นอยู่กับสามสิบเก้าก็แปลว่าดวงคนนี้ดวงของเขาคือชีวิตประจำวันเขาเนี่ยมันผูกอยู่กับตลาดเมืองนอกอยู่แล้วก็ถ้าตอนที่มันยังไม่โตนี่เขาเรียกว่าผูกอยู่กับตลาดคือประจำเมืองไทย แล้วเพิ่นมันมีเถาะอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างด้วย เห็นไหมแล้วก็เป็นตัวมัดอยู่กับสามสิบเก้าคือยี่สิบแปดไม้กับสามสิบเก้า ก็ทำให้ ต้นไม้สามต้นนี้นะมันเป็นการไหลเวียนของเงินตราและการค้าระดับอินเตอร์ คือเพื่อให้เพื่อให้เธอรู้ว่าต้นไม้สองต้นก่อนยังไม่เกี่ยวกับเทวดาเลยต้นไม้สองต้นคือต้นที่ ช่องแปดกับช่องสองมันก็เลี้ยงหล่อเลี้ยงตรงกลางไว้อย่างเหนียวแน่นเลยฉะนั้นจอนี่บอกเลยไงดินจอเนี่ย มันเจอต้นไม้แล้วถึงจะมีค่าราคาดีขึ้นใช่ไหมยิ่งมีต้นไม้หลายต้นมาเสริมอย่างนี้ก็ทำให้จอตัวนี้มันอิ่มน้ำสำราญ แต่ตลกที่ตลกคือเขาจะเรียกขี้ข้ากงสีเกิดจากสาเหตุใหญ่สองประการจ้ะ ประการที่หนึ่ง กงสีที่ที่มัน ที่มันหล่อเลี้ยงให้โตระดับอินเตอร์นี้ก็คือตัวจอ มันเป็นสี่เจ็ด ญาติโยมมันทุกคนที่ทำกงสีนี้มองไม่เห็นคุณค่าของคนนี้เพราะสี่เจ็ดนั้นมันว่างเปล่าขานเถาะฉะนั้นทั้งเถาะทั้งขานที่มันลุมมาลุมมาตุ้มให้มันโตตลอดเวลานี่พวกมันกลับไม่เห็นคุณค่า นี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งก็คือก็คือกงสีนี้เนรคุณต้องใช้คำนี้แต่ว่ามัน มันไม่ใช้คำศัพท์เขาว่าเนรคุณตรงๆแต่มันออกมาแนวนี้ก็คือมึงทำแทบตายมึงวิ่งแทบตายมึงโกอินเตอร์แทบตายกงสีก็โตขึ้นเรื่อยๆแต่พวกมันที่มันสถิตในกงสีกลับมองไม่เห็นค่าของมึงเลยหมายความว่าสิ่งที่มึงทำเป็นหน้าที่มึงไว้กูไม่คิดว่ามันเป็นบุญคุณให้กับกงสี สอง เหตุผลเหตุที่สองที่สำคัญมากที่ทำให้รู้ว่าไอ้นี่เป็นคุณเป็นขี้ข้ากงสี ไฟเนี่ย จริงๆมันชอบ ทองเพราะ ไฟเนี่ยเงินตรามันเป็นทอง แล้วทองสามตัวนี้ก็คือทองช่องสามช่องหกกับช่องเจ็ดนี้ ทองสามตัวนี้ที่มันมองเห็นเป็นเงินของมันเนี่ย มันไม่แจ้งเกิดเพราะว่า มันต้องให้เกียรติกับต้นไม้สามต้นนี้เพื่อให้กงสีหล่อเลี้ยงให้กงสีเติบโต ฉะนั้น ความรู้สึกที่มันอยากจะเป็นเจ้าของทรัพย์ช่องหกเอาเอาทรัพย์ไปจ่ายช่องสามหรือเอาทรัพย์ไปอุ่นใจช่องเจ็ดจึงไม่เกิดเรื่องแปลว่าคนนี้เขาเป็นคน อุ้มทรัพย์อยู่แต่ทรัพย์มันเนี่ย คือถ้ามันโตปั๊บกงสีต้องตายอย่างนี้ดีกว่าต้องแปลอย่างนี้ดีกว่าซึ่งมันไม่ทำ แปลว่าคนนี้เขาสามารถทำอาชีพเก็บรายได้ส่วนตัวเล็กๆน้อยๆไปตามเรื่องก่อนได้ไหมได้ คือแปลว่าไอ้ทองสามตัวนี้ที่มันเป็นเงินทองมันเนี่ยจะต้องไม่โชว์หน้าโชว์ตาเช่นไปเปิดตลาดเล็กๆไปทำหอพักเก็บค่าเช่าเฉยๆซึ่งมันไม่โดดเด่นชัดอ่ะ มันจะทำได้คือทำแล้วไอ้ญาติโยมมันจะได้ไม่รำคาญไงถ้ามึงมีบริษัทเปิดบริษัทเป็นห้างเป็นอะไรใหญ่โตขึ้นมาญาติมันต้องรำคาญต้องต่อต้านต้องบอกว่ามึงขโมยตังจากบริษัทไปเปิดแง่ๆเลย
คือทองมันแจ้งเกิดเพราะว่าเทวดามันอุ้มมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นพวกไม้ฉะนั้นเขาเขาจึงจำเป็นจะต้องไม่แจ้งเกิดตัวตัวมันแจ้งเกิดเมื่อไหร่ญาติโยมตายหมดว่างั้นเถอะ เห็นไหมนี่เป็นการขัดแย้งกันในตัวมันเอง มองแง่ดีก็คือไอ้นี่มันจงมีชีวิตอยู่ต่อไปวันๆแล้วก็ทำให้บริษัท ของกงสีมันร่ำรวยระดับโลกได้ แต่เห็นไหมว่ามันเก็บเกี่ยวนิดๆหน่อยๆได้เข้ากระเป๋านิดหน่อยอาจจะเป็นทำโรงแรมเอ่อชั้นเล็กๆเอ่ออยู่ตรงหัวหินอยู่ตรงที่พักผ่อนแล้วชาวบ้านก็แวะมาบางคนก็แวะมาบางคนก็ไม่ใช้โรงแรมของเขาแล้วแต่อย่างน้อยก็คือเป็นรายรายราย น้อยๆย่อยๆเบี้ยๆรายทางโดยที่ตัวเขาไม่ต้องไปเฝ้าไปดูก็แล้วกัน ถามว่าลูกน้องเขาเนรคุณเจ้านายคนนี้หรือเปล่า ก่อนจะถามแบบนี้ต้องถามอีกคำหนึ่งดีกว่าลูกน้องเขาสามารถทำงานแทนเจ้านายในทรัพย์สินที่เจ้านายลงทุนหรือเปล่าก่อนคำนี้ก่อน เช่นมันไปเปิดโรงแรมเล็กๆริมชายหาดลูกน้องดูแลได้หรือเปล่านี่คือข้อแรกก่อนถ้าดูแลได้เราค่อยมาต่อข้อที่สองว่าลูกน้องมันจะเนรคุณเจ้านายหรือเปล่า
ลูกน้องก็ดูล็อกกับทรัพย์สิน
จ้ะ
แถวลูกน้องก็ดูก็ดูล็อกกับทรัพย์สินเขาอยู่ก็คือสามสิบสาม
ล็อกมืด
เป็นวัดอะไรนะ
เขาล็อกมืดกัน
ล็อกล็อกหน้าหลังอยู่ระหว่างวันกับ
ล็อกหน้าหลังชัดเจนเออ
เวลาครับ
ระหว่าง ระหว่าง
แล้วก็น่าจะ
เดือนกับกับเวลา
เดือนกับเวลาแล้วก็วันกับเวลาด้วย
เออวันกับเวลาก็ล็อกมืดด้วยโอเคก็แปลว่าลูกน้องมันทำงานได้นี่หว่า
แล้วแล้วการที่ลูกน้องมันไปเป็นศัตรูกับสามเจ็ดเก้าข้างบนนะครับ
เออ
มันจะมีปัญหากับลูกค้าไหม
สามเก้ามันไม่ทำลายลูกค้านี่
มันเป็นศัตรูตัวเลขกันเฉย
เซลตัวเลขแปลว่าถ้าลูกน้องมันเฝ้ากิจการขายกิจการของเจ้านายคนนี้จนกระทั่งได้รู้จักกับคนรวยๆเนี่ยลูกน้องมาอาจจะเปลี่ยนใจก็คือไปสวามิภักดิ์เจ้านายคนใหม่ก็ได้
ๆดุกดิกดุกดิก อ๋อ
ต้องแปลอย่างนี้
หรือว่าถ้าลูกน้องแบบอยู่ไม่นิ่งดุกดิกไปดุกดิกมาก็ไม่ได้ ไม่ได้ขัดแย้งกับลูกค้าใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ต้องไม่ต้องขัดแย้งกับลูกค้า
ก็แสดงว่ามีลูกน้องได้
ดูสิลูกน้องดูแลเฝ้าทรัพย์ช่องหกเขาได้ลูกน้องดูแลเฝ้าอาชีพช่องสี่เขาได้เพียงแต่ลูกน้องมีปัญหากับนายทุนข้างบนก็แปลว่าถ้าลูกค้านี้รวยแล้วก็รู้สึก ชื่นชมลูกน้องมึงเก่งขนาดนี้เออถ้ากูซื้อตัวไปไปเปิดบริษัทแข่งกับเจ้านายมึงก็ย่อมทำได้ อธิบายต่อก็ได้คือช่องเจ็ดกับแปด ช่องเจ็ดกับแปด ช่องเจ็ดคือลูกจ้างเราจริงๆแต่ช่องแปดนี่คือครอบครัวของลูกจ้างและช่องแปดนี่คือความร่ำรวยของลูกจ้าง ต้องแปลแยกอย่างนี้นะ คือช่องเจ็ดก่อนช่องเจ็ดคือลูกจ้างเรา ส่วนช่องแปดคือคือเนื้อคู่ของลูกลูกจ้าง ช่องช่องแปดคือความร่ำรวยเงินทองทรัพย์สินของลูกจ้าง ทำไมมีการเปลี่ยนแปลงก็เพราะว่าถ้าลูกน้องเรามีมีเงินมีทรัพย์เราให้เราจ่ายเขาอย่างดีเขาก็มีคู่มีครองเรียบร้อยดีแต่ถ้าเขาเสือกไป ไปรู้จักกับนายทุนระดับอินเตอร์เนี่ยมันจะเปลี่ยนสีสันได้ เพราะเปลี่ยนสีสันก็แปลว่าจู่ๆมันคิดว่านั้นน่าจะทำอาชีพเดียวกันนี้แต่ไม่แต่ถ้าเขาอายอายเจ้านายไม่อยากไปแข่งเจ้านายมากมันก็ตามลูกจ้างไปเมืองนอกสิว่าจะได้โตที่ที่ที่อื่นก็ลูกน้องเราก็หายไปหนึ่งคน คนนี้อ่านเฮงซวยก็ได้นะต้องใช้คำว่าเฮงซวย คำว่าเฮงซวยคือไฟเม็ดนี้มันพิฆาตได้เพราะว่า มันมองทองคือถ้าไฟไปคลุกกับทองก็คือฆ่าคนเลย ระเบิดเถิดเทิง แล้วเปิดไฟไม่เนี่ยเพื่อเพื่อสินค้ากูสินคือความรวยกูช่องหก กูก็ทำอะไรช่องสามกับช่องเจ็ดได้เลยโดยที่จ้างลูกจ้าง ไปอุ้มฆ่าต่างๆได้ แสดงว่าถ้ามันเห็นแก่เงินก็คือถ้ามันเห็นแก่เงินช่องเจ็ด คือรายได้เนี่ยนะ มันก็ผิดกฎหมายข้างบนทันที ก็แปลว่าคนนี้ถ้ามันชั่วมันชั่วได้จริงคือมันก็จะเป็นกำนันที่มันเลี้ยงลูกจ้างไว้อุ้มชาวบ้านเพื่อไปฆ่าทิ้งเพื่อปล้นทรัพย์ อืม อาชาโชชิโตตาโต สิ่งหนึ่งที่ฉันจะอ่านต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะอันตราย คือหมอนิดที่เป็นอาจารย์พวกมึงต้อง ต้องเตือนตัวเองรู้ตัวเองก่อน อย่าลืมนะหมอนิดเป็นหมอดูที่พยายามสร้างสรรค์ ฉะนั้นบางอย่าง ฉันมองฉันเห็นข้อมูลบอกเห็นข้อมูลแต่บางข้อมูลฉันบอกไม่ได้เพราะว่ามันหมิ่นเหม่ มันเหมือนอยู่ข้อหนึ่งที่ฉันต้องระวังมากเพราะฉันรับจากอาจารย์ปู่มาก็คือ ไปส่งเสริมลูกศิษย์ลูกค้าอีท่าไหนอย่าไปยุ่งกับการขายยาบ้ายามาเพราะว่านั่นคือการฆ่าคนทางอ้อม เป็นบาปหนาจริงเลยฟ้ารู้เรื่องนี้ด้วย ไอ้นาริเป็นตัวแทนของฟ้าฉะนั้นไปส่งเสริมให้ใครไปขายยาบ้ายามาเนี่ยเดี๋ยวไอ้นาริโดนก่อน เพราะถือว่าบาปที่สุดที่เทวดาเขาจะนับได้นี่คือตัวที่หมอต้องมี สภาพจิตใจอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งที่หมอต้องมีสภาพจิตใจก็คือ ถึงแม้เราดูดวงเห็นชัดเจนแต่เราต้องไม่บอกถ้ามันไม่สร้างสรรค์กับไอ้คนฟังหรือเจ้าของดวง เพราะเจ้าของดวงบางทีมันคิดฉลับขึ้นมาเนี่ยมันเล่นยาบ้ายามาเลยนะแต่กูก็เตือนว่าถ้าขืนมึงคิดถึงอย่างนี้ก็มึงกับกูเลิกกันนะมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูมึงมีปัญหามีอะไรมึงอย่ามายุ่งกับกูเด็ดขาดเพราะว่าเดี๋ยวกูผิดศีลด้วย นี่คือ คนคนนี้ ข้อที่หนึ่ง คือมันมีสิทธิ์เป็นคนร้าย ชาติชั่วได้เลย เพราะข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งคือมันเป็นคนหาเงินเก่ง เพราะวอกกะเถาะเทวดาเขาเนี่ยมันล็อกมืด เมื่อวอกกะเถาะมาเทวดาเขาวอกมืดก็แปลว่าคนนี้รวยได้นี่ แล้วยิ่งเห็นไหมว่าเถาะเทวดาเขาก็ลากข้างบนลากข้างล่างมาก็คือคนรวยระดับโลกระดับอินเตอร์ระดับประเทศที่ไหนก็อยู่ในกำมือเขาได้ นี่คือข้อสอง แปลว่าจริงๆถ้ามันอยากจะรวยช่องหกเทวดาก็สนับสนุนเพราะว่าเถาะมันล็อกมืดอยู่กับวอก แล้วถ้าเถาะล็อกมืดก็ฟ้องว่าถ้ามันอยากจะรวยขึ้นมาเทวดาก็เอาลูกค้าระดับอินเตอร์บวกอะไรได้ระดับอินเตอร์ข้างล่างมาล็อกกับมันได้ ฉะนั้นเข้าใจไหมคนบางคนมันมีตัว บาปหนักดีกว่าในดวงถ้าบาปหนักตัวนี้เรา คุณเข้าใจนะไอ้พวกบาปหนักพวกนี้ฉันจะพยายามไม่พูดเพราะว่ามันทำให้เขาเสียขวัญ ยกเว้นแต่ว่าตอนนี้มึงทำอยู่แล้วว่ากูก็ไม่ต้องรักษาขวัญมึงแล้วมึงเสือกทำเนี่ยมึงรู้ว่ามันเสี่ยง กูก็อาจจะต้องพูด เพราะตอนนี้มึงทำอยู่แล้วนี่ออกนะก็จำเป็นต้องบอกความจริงทะลุไปแล้วว่ามึงเตรียมตัวเตรียมตัวตกนรกเลย เพราะอะไร มนุษย์ผู้ชายมนุษย์ผู้ชายตัวสำคัญคืออยู่ช่องสี่ก็คือก็คืออาชีพมัน เห็นไหมคนนี้มันสร้างอาชีพมันเรียกทรัพย์ระดับอินเตอร์ go inter ได้เลยแล้วก็อาชีพมัน ก็คือมันเรียกทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยลงที่จอหมดเลยให้อาชีพอาชีพของกงสีมันมั่นคงมาก แต่มันถูกสาปจากฟ้าก็คือถ้ามึงเปิดเผยบริษัทมึงก็คือจอนี้มึงทำเป็นกิจการส่วนตัวมึงเป็นบริษัทส่วนตัวมึงเลย เหมือนก็ทำลายต้นไม้นี่สามต้น ก็คือมึงไม่สามารถจะอยู่เมืองไทยอย่างสงบสันติ ก็แปลว่ามึงอาจจะผิดกฎหมายอย่างรุนแรงฟอกเงินอย่างรุนแรงจนกระทั่งฉะนั้นถ้ามึงมีอาชีพที่มั่นคงชัดเจนเรียกทรัพย์เยอะแยะแต่กลายเป็นว่ามึงอยู่เมืองไทยไม่ได้ก็คือมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วว่าผิดกฎหมายผิดศีลธรรม ฉะนั้นต้นไม้นี่เห็นไหมไอ้สามตัวนี้ที่มันที่มันทรุดไปหรือไม่ถึงกับตายสนิทแต่ทรุดไปก็คือถ้ามึงทำอาชีพต้องการจะโกยตังของตัวเองอย่างอย่างชัดเจนแล้วมึงต้องผิดกฎหมายแง่แง่แล้วเพอเพอมึงก็อยู่เมืองไทยไม่ได้ นี่ไงที่นี่คือสิ่งที่จริงๆแล้วเราระหว่างรู้สึกกับกับกับอาจารย์เราคุยกันได้เพราะนี่คือความรู้ที่เราจริงจังอยู่ แต่ถ้าเป็นคนนี้มานั่งฟังกูพูดถึงตรงนี้ไม่ได้เพราะว่ากูกลัวมันคิดฉลับ ฉลับนี่อันตรายเหมือนกันนะแล้วบาปนี่มันตกกับหมอนิดด้วยเพราะหมอนิดเสือกพูดกับมันทำไม
แสดงว่าอย่างนี้คือเราไม่ควรจะแนะนำ อาชีพสีเทาให้เขาเลยใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
เดี๋ยวมันคิดเอง <laughs> เพียงแต่ถ้าเรายิ่งรู้เท่าไหร่เราต้องพยายามเสริมให้ได้สีเทามันหนักแค่ไหนถ้ามันไม่หนักเท่าไหร่ก็โอเค ฉะนั้นนี่คือบทเรียนพิเศษนะที่พวกมึงไม่เคยเรียนนะก็คือแถวที่สองก็คืออาชีพและรายได้มึงการเจรจามึงทุกอย่างที่มึงคล่องตัวอยู่นี่อาชีพของมึงเนี่ย ถ้ามัน ชนกับตัวเฮงที่สุดก็คือต้นไม้สามต้นของมึงฟ้องว่ามึง คิดฉลับเมื่อไหร่แล้วก็กูว่าเมืองไทยอยู่ไม่ได้แล้วล่ะอาจจะติดคุกเลยก็ได้ ฉันนึงบอกว่าคนนี้เป็นขี้ข้ากงสี คือถ้ามันอยู่ในตำแหน่งนี้ทำกับกงสีอย่างมั่นใจอย่างซื่อสัตย์แล้วไม่คิดเป็นอื่นไม่คิดจะรวยทางอื่นทางอะไร มันก็จะเป็นขี้ข้ากงสีคือทำไปเสียประโยชน์ไปแล้วก็คนในกงสีตั้งกี่ร้อยกี่สิบคนมันก็มองไม่เห็นความดีมัน แต่ต้องยอมรับว่าคนนี้เก่งในการทำเงิน แต่ไม่รู้สิคนเราเป็นอย่างนี้นะถ้ากรรมมันกำหนดมามึงทำดีแทบตายมันมองไม่เห็นความดีของมึงเนี่ย นี่คือคนนี้ฉะนั้นคนนี้จึงสร้างความรวยให้คนอื่นได้ตลอดเวลาโดยที่มันต้องอยู่เฉยๆอย่าไปฟุ้งซ่านมากแต่สักวันหนึ่งมันฟุ้งซ่านเมื่อไหร่ก็กูก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน
คือถ้าเขามีอาชีพส่วนตัวเนี่ยมันมันเปิดเผยไม่ได้ใช่ไหม
มันต้องเปิดเผยเยอะๆไม่ได้เช่นแค่เป็นเจ้าของตลาดอ่ะไม่เป็นไร จะตลาดนัดตลาดสด ใช่ไหมหรือโต้รุ่งโต้รุ่งก็คือส่วนใหญ่ก็จะขายตั้งแต่หกโมงเย็นจนกระทั่งตีหนึ่งตีสอง อันนี้ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันไม่ชัดเจนมันไม่ มันทำหมูกระทะยังขึ้นเลยนะ แต่จะเป็นหมูกระทะแบบแบบที่ว่าไม่ไม่ต้องระดับโกอินเตอร์หรือเป็นร้านใหญ่ที่สุดแถวเยาวราชอะไรเงี้ย
อืม
โอเคไหมคือตัดได้เพราะมันทำถึงตรงนั้นนะรับรองมันฟอกเงินร้อยเปอร์เซ็นต์ฟอกเงิน คือคือคือถ้ามันไออาณาจักรมันก็คือช่องสามช่องหกกับช่องเจ็ดกำลังทรัพย์ของมันการเรียกทรัพย์การหาเงินของมันถ้ามันโตกว่านี้มันฆ่าไอ้ ต้นไม้สามต้นนี้แน่ๆเลยมันอยู่เมืองไทยไม่ได้แล้ว
ถ้าสมมติว่า เอ่อ ไอตำแหน่งต้นไม้สามต้นนะครับ เป็น เป็นธาตุอื่นนะครับที่แบบว่ามันไม่ได้ ไม่ได้สำคัญกับดวงเนี้ยครับจะแปลว่าไง
งั้นงั้นคนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นขี้ข้ากงสีเพราะว่ามันมีค่าก็เพราะว่าต้นไม้สามต้นนี้ทำงานกงสีคือจอมันจะได้โตเรื่อยๆ
อ๋อ
ที่แม้ที่มันแปลกตรงนี้จอมันโตก็คือสมาชิกในกงสีนี้ทั้งญาติทั้งโยมทั้งพ่อทั้งแม่นี่ทุกคนรู้เรื่องหมดว่าไอ้คนนี้เป็นคนเรียกตังค์แล้วมันก็มองไม่เห็นความดีของมันก็คือแปลว่า เหมือนกับมันเป็นลูกชายคนโตอ่ะแต่เสียบุคลิกอาจจะจมูกแหว่งหรือขาเป๋ฉะนั้นก็ต่อให้มึงหาเงินเก่งกว่านี้นะในการมันละลูกเต้าที่มันจะยกย่องก็ลูกเต้าไอ้คนที่หล่อๆแข็งแรงเนี่ยที่ถูกยกย่องส่วนมึงก็คือไอ้คนขาเป๋คนหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวคือคือไอ้ไอ้พวกนี้นายแบบว่ามันไม่ใช่ความผิดมึงแต่มันเป็นบาปที่มึงสร้างมาให้หน้าเบี้ยวปากเบี้ยวให้ชาวบ้านจะได้ไม่ต้องนับถือทั้งที่มึงหาเงินเก่งชิบหาย ถึงได้เป็นขี้ข้ากงสีไงฉะนั้นงานนี้คำว่าขี้ข้ากงสีมัน มันแรงแต่มันจำเป็นต้องทายอย่างนี้ มีจริงๆนะ ลูกตั้งกี่คนห้าคนเจ็ดคนแล้วมีคนหนึ่งที่ทำงานขยันเก่งมากฉลาดมากแต่เสือก เดินขาเป๋หรือขาลีบไปข้างหนึ่งพวกโปลิโออ่ะ ฉะนั้นในบรรดาญาโยมมันก็ยกย่องแต่ไอ้คนที่สังขารร่างกายครบสมบูรณ์มันไม่มองว่ามึงเป็นมนุษย์ที่พิเศษที่สุดขนาดโปลิโอเรียกหาเงินเก่งเฮ้ยกูมีลูกค้าแบบนี้หลายคนนะ มีโปลิโอคนหนึ่งมันขายแต่รถรถมาจากเมืองนอกนะแล้วมันแต่งเมียสวยๆตั้งสามคนพร้อมกันน่ะ <laughs> แต่นั้นที่ขามันลีบไปข้างหนึ่งด้วยนะนี่ฉะนั้นแปลว่าคนขาลีบแต่ขาหาเงินเก่งระดับ ระดับรถเมืองนอกมันก็แต่งเมียทีเดียวซ้อนกันสามคนได้โดยที่เมียก็ไม่รังเกียจ
เหลือ
อ้าวเฮ้ยเที่ยงแล้วเว้ยกินข้าว บ่ายโมงเราคุยกันต่อ